ขณะที่กองทัพบกเองนะครับก็ออกมาบอกว่าตอนนี้สามารถคุมพื้นที่ซำแตแล้วก็มีการพบทุ่นระเบิดดักรถถังอยู่เพียบเลยครับ ทางด้านของพันเอก ริชฌา สุขวานนท์ครับรองโฆษกกองทัพบกยืนยันนะครับว่าสามารถคุมพื้นที่ซำแตที่จังหวัดศรีสะเกษได้แล้วตรวจสอบพบทุ่นระเบิดดักรถถังดัดแปลงระบุพิกัดวางทุ่นระเบิดซึ่งกัมพูชาละเมิดอนุสัญญาออตตาวาอย่างชัดเจนขณะที่พื้นที่ของบ้านคลองแผงหนองหญ้าแก้วหนองจานที่จังหวัดสระแก้วยังคงมีการช่วงชิงพื้นที่กันอยู่ครับแล้วก็พื้นที่ปราสาทตาควายเนิน350ยังปะทะกันอย่างต่อเนื่อง
สิ่งที่ทหารหน้าแนวต้องพบเจอ คือการดัดแปลงที่มั่นแข็งแรงนะครับ ซึ่งเราเชื่อว่ามีตลอดแนวรวมถึงเนิน 350 ด้วย และนี่คือความยากลำบากนะครับของทหารไทยในการรุกคืบเข้าไปนะครับ
ส่วนเรื่องโดรนไทยครับที่สัญญาณหายไปเมื่อ2 ทุ่มวานนี้กองทัพบกเผยว่าสัญญาณหายไปห่างจากปอยเปตประมาณ10 กิโลเมตรตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าถูกซุ่มโจมตีหรือไม่ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ